Life is this. I like this.
ถ้าคุณขับมอเตอร์ไซค์แล้วเคยเจอปัญหาแบบนี้ ต้องจอดข้างทางเอามือถือขึ้นมาดูแผนที่ ฟังเพลงก็ไม่ค่อยได้ยิน ดูแผนที่ก็ลำบาก วันนี้เรามีอุปกรณ์ตัวนี้มาช่วยให้คุณขับขี่ได้สบายมากขึ้น กับ Motovision ในรุ่น เอ็น วัน Go ค่ะ ก่อนจะเข้าไปติดตั้งที่ร้านค่ะ ปำลองแกะกล่องดูว่าด้านในเป็นยังไงบ้างนะคะ เปิดมาเลยเราจะเจอกับคู่มือการใช้งานค่ะ ก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆได้เลยนะคะ แล้วก็มีตัวจอพร้อมกับสายและอุปกรณ์ในการติดตั้ง เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันดีกว่าค่ะ วันนี้ประมาติดตั้งกันนะคะ ที่ร้าน ซี เอ็น เอ็กซ์ Moto Gear Big Bike Service ค่ะ อยู่ที่หนองหอยนะคะ เป็นร้านตัวแทนติดตั้งที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เดินทางสะดวกไม่ไกลนะคะ ขับไปก็เดี๋ยวเจอร้านอยู่ขวามือตรงนี้ค่ะเข้าไปรอติดตั้งกันได้เลย วันนี้เรามีนัดเวลาในการติดตั้งตัวจอนะคะ จริงๆในขั้นตอนตรงนี้นะคะ ใครที่ติดตั้งเป็นเนี่ยก็สามารถทำได้เองเลย แต่ปาล์มขออนุญาตใช้ร้านติดตั้งให้ดีกว่านะคะ มันจะได้เก็บสายหรือติดระบบต่างๆได้แบบเนียบกว่าเราทำเองค่ะ ไม่ถนัดด้วยนะคะ แล้วก็มีการถอดอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่เคยติดมาเพื่อที่จะใช้พื้นที่จอบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะในการติดตั้งตรงนี้ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ เสร็จแล้วก็ติดตัวจับของหน้าจอค่ะ แล้วเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวเราก็สามารถติดจอได้เลยแบบนี้นะคะ สอบถามพี่ช่างแล้วแกบอกว่าแบบนี้ติดง่ายมากค่ะ เพราะฉะนั้นใครเก่งก็สามารถติดเองได้เลยนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กับหน้าจอ เอ็น วัน Go ของเราค่ะ ทดสอบเปิดดูว่าสามารถใช้งานได้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะด้วยราคาน่ารักนะคะ แค่ไม่ถึง สามพัน บาทค่ะ แล้วก็ไม่มีค่าบริการรายเดือน เหมือนระบบนำทางอื่นๆนะคะ มีทีมแอดมินไทยที่คอยตอบไว ส่งเคลมไว ส่งเคลมง่าย แล้วก็มีของอะพร้อมแบบไม่ต้องรอเลยค่ะ จอเดียววันนี้ไม่ต้องมีสายพ่วงนะคะ ไม่ต้องมีกล้องก็สามารถใช้งานกันได้ง่ายสุดๆเลยค่ะ ในรุ่นนี้นะคะจะมีหน้าจอขนาดใหญ่ถึง ห้า นิ้ว และเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะแบบ Capacitive ซึ่งมันลื่นมากแล้วก็ใช้งานได้รวดเร็วนะคะ เหมือนกับเราใช้งานมือถือเลยค่ะ แล้วก็ที่ชอบเลยนะคะ ก็คือขนาดมันนะถึงจะหน้าจอ ห้า นิ้วก็จริง แต่ตัวของเครื่องนะคะ ขนาดมันเล็กแล้วก็สามารถที่จะพกใส่ในกระเป๋าไปได้ง่ายค่ะ ก็คือถอดออกเก็บได้นะคะ กรณีที่กลัวหายกลัวโดนขโมย หรือไปจอดในที่ที่สุ่มเสี่ยง เราก็สามารถที่จะถอดออกมาแล้วก็เก็บในกระเป๋าได้ง่ายมากค่ะ พอเราเข้ามาที่หน้าเมนูนี้แล้วนะคะปามจะเลือกที่ CarPlay ค่ะ เพราะว่าจะเชื่อมต่อกับ iPhone เราไปที่บลูทูธนะคะ เราก็เลื่อนลงมาค่ะ จะเจอบลูทูธนะคะ ตัวนี้เลย กดจิ้มเข้าไปนะคะ ทำการจับคู่ อนุญาต เชื่อมต่อ เราสามารถที่จะเข้าไปที่เพลงนะคะ แล้วก็เล่นเพลงได้เลย ในเมนูของการตั้งค่านะคะ ก็จะมีโหมดต่างๆให้เลือกค่ะ เยอะมากเลย ปิดเสียงได้นะคะ ตอนนี้เราก็ เหมือนกับการปิดเสียงของ iPhone นะคะ เปิดใช้โหมดปิดเสียงหรือว่าปิดใช้โหมดปิดเสียง ค่ะ ภาพพื้นหลังสามารถเซตได้เหมือนกันนะคะ นี่ ตัวช่วยการเข้าถึงค่ะ เหมือนที่เรามีใน iPhone เลยนะคะ Siri และการแนะนำนะคะ นี่คือการตั้งค่าเบื้องต้นนะคะ เราสามารถใช้ไฟได้จากทั้งการเสียบจากแบตรถนะคะ และการใช้งานจาก power bank ด้วยค่ะ ก็สะดวกมากๆเลยนะคะ เอา power bank มาเสียบปุ๊บ สามารถใช้งานได้เลยนะ นอกจากนี้ยังเหมาะกับสายของ Delivery ค่ะ ใครที่ทำงานนะคะ วิ่งรับส่งของส่งอาหารนะคะปามว่ารุ่นนี้เหมาะเลย เพราะว่าสามารถที่จะดูข้อมูลดูแผนที่ต่างๆก็ได้แบบชัดเจนด้วย แล้วเราก็ไม่ต้องคอยเอาโทรศัพท์ออกมาดูข้อมูลนะนะคะ มันเหมาะมากๆเลย แล้วก็ใครที่ไม่ใช่สายของการทำงานแบบ Delivery นะคะ ก็เป็นสายขี่มอเตอร์ไซค์ทั่วไปนี่แหละใช้งานได้นะ เพราะว่ามันมองเห็นจอได้ชัดเจนมาก เข้าใช้งานโหมดเมนูต่างๆกันได้แบบง่ายดายขึ้นนะคะ ทัชสกรีนผ่านถุงมือก็ยังทำได้ดีค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ขี่รถใส่ถุงมือนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลย สามารถสั่งการทำงานได้ปกติเหมือนเดิมเลย เอาเป็นว่า Motovision ในรุ่น เอ็น วัน Go นะคะ จอเล็กฟีเจอร์ครบใช้งานได้จริงทั้ง Android Auto และ iOS CarPlay หน้าจอก็เห็นได้ชัดแม้แดดแรง หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบในรุ่นนี้และมีความสุขในทุกๆการขับขี่นะคะ ใครที่สนใจเดี๋ยวปั๊มลงลิงก์และช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใน description ค่ะ